นี่เป็นข้อความที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะเขาโพสต์ประกาศขู่บ่อนการพนันในพื้นที่เมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะหากไม่ทำตามข้อเรียกร้องจะดำเนินการแจ้งตำรวจไปจับกุมระบุว่าประกาศอย่างเป็นทางการเจ้าของบ่อนจงระวังให้ดีบ่อนไหนให้คุณแม่เข้าไปเล่นในบ่อนดิฉันจะแจ้งตำรวจจับค่ะโพสต์นี้ถือว่าสร้างความฮือฮาในจังหวัดนครสวรรค์นะคะมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นสอบถามกันเป็นจำนวนมากตรวจสอบไปยังผู้โพสต์เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าตั้งแต่วันหกวันที่แล้วค่ะมีเหตุผลว่าตัวเองเนี่ยคือเป็นคนค้าขายหาเลี้ยงครอบครัวมาโดยตลอดส่งเงินให้แม่ไว้ใช้ไว้จ่ายในทุกๆเดือนปรากฏว่าแม่เป็นคนชอบเล่นการพนันแล้วก็หายตัวไปเล่นการพนันในบ่อนจนหมดเงินทำแบบนี้มาหลายครั้งค่ะก็เลยหมดความอดทนแต่ก็ไม่คิดว่าการโพสต์ของเธอจะกลายเป็นกระแสค่ะ
ประเด็นหลักก็คือไม่ไม่อยากให้แม่เข้าไปเล่นนะคะ ค่ะ
แล้ว
ก็
แม่แม่เล่นบ่อย
ใช่ค่ะก็เล่นบ่อยห้ามก็ไม่ค่อยฟังแต่แต่ที่โพสต์ไปก็ก็เหมือนว่าแค่ขู่เขาเฉยๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
พอพูดถึงเรื่องบ่อนแน่นอนตำรวจในพื้นที่ก็ต้องสะท้อนออกมานะคะว่าจริงๆแล้วมีบ่อนในพื้นที่จริงหรือเปล่าผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ให้ข้อมูลค่ะบอกว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่าบ่อนการพนันที่พูดถึงเนี่ยเป็นเพียงการที่ชาวบ้านมาลักลอบเล่นการพนันกันเองอยู่ในพื้นที่ตำบลปากน้ำโพจึงได้นำชุดสืบสวนเข้าไปจับกุมตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมการจับกุมครั้งนั้นค่ะไปได้นักเล่นพนันสี่คนพร้อมของกลางเป็นเงินสดยี่สิบบาทจึงมีการแจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันแล้วทั้งหมดให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาอีกด้วยค่ะ